วันนี้พบกับช่องเด่นเดินดินนะฮะ
<laughs>
วันนี้เราจะรีวิวขนมเปี๊ยะ ลาวาไข่เค็ม แต่เคยกินแล้วนะฮะ แต่เพิ่งจะมารีวิว
ชอบเหรอคะชอบกิน
ชอบมาก
ก็เลยอยากรีวิว
ก็เลยอยากรีวิวฮะ
ให้คนอื่นหิวเล่น
ใช่
โอเค
จะบอกว่าอร่อยมาก เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่ามันจะน่ากินขนาดไหน
ไปกันเลยค่ะ
โอเค มาดูกันเลย แกะนะฮะ แกะ
ไหนแกะมีแต่ขนมเปี๊ยะ
เดี๋ยวก่อน ห้าบาทสิบบาท นี่
อืม
น้ำหนักดีมาก เดี๋ยวเราเอามาเอาเอามาเรียงใส่จานกันนะฮะ
หนึ่ง สอง สาม
นี่นะฮะ ร้านนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดู
ไหนอะคะ
นี่ฮะ ชื่อร้าน นี่คือชื่อเจ้าของครับ
<laughs>
เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดู อ๋อนี่ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละครับ นี่ครับ อร่อยฮะ
ของคุณลูกกอล์ฟนะคะ
ครับผม ชื่อเฟซลูกกอล์ฟครับ
ชื่อแบรนด์ขนมเปี๊ยะทัตตา
ครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ห้า ห้า หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะครับ โอเค ตามนี้เลย ถ้าใครสนใจ อยากจะลองว่ามันอร่อยขนาดไหน
อยากกินอ่ะ
เดี๋ยวก่อนดิ ใจเย็นๆ โอเค
โอเค
เดี๋ยวเราจะมากินให้ดูนะฮะ ว่ามันน่ากินขนาดไหน หยิบมาหนึ่งลูก
ตามธรรมเนียมนะคะเราจะต้อง
เขาเรียกว่าอะไร
บีก่อนนะ
บิโช
<laughs>
ความ
อันนี้ภาษาจันทร์ปะบีอ่ะ ไม่หรอกเนาะ
เขาเรียกอะไร ไม่รู้ นี่นะครับ ดูนะฮะ ใส่เยิ้มขนาดไหนเฮ้ยแหกออกข้างๆไปเนี่ย
อืม
ใส่เยิ้มมาก
อืม
อืม อย่างนี้เลยนะฮะ เราก็จัดกันเลยนะครับ อืม ดีมาก รสชาติดี
รสชาติดี หวานไหม
หวานกำลังดีเลย
เหมือนเดิมรสชาติเหมือนเดิมแบบที่เคยกินเลย
มีรสชาติ เหมือนเดิมเลย
สูตรเขาเป๊ะ
อือฮึ แบบ มันยังไงอะ มีความเค็มของ ไข่เค็มอยู่ ก็มันคือมันอร่อยอ่ะ อืมจะบอกยังไงอ่ะ
ไส้เยอะมากเลยอะ แป้งข้างนอกแบบบางบางแล้วแบบเหนียวนุ่มอะ ไส้ก็คือให้มาเย ไม่รู้ว่าทำไว้ทำไมหรือเปล่านะ
กินบ้างได้ไหม
ให้เยอะขนาดนี้
กินบ้างได้ไหม
เอาได้ครับ
เอามันไหม
เอาไว้ใหม่นะครับอ่าโอเคฮะจัดไป
อันนี้ค่ะ
อร่อยจริงฮะ
ใหญ่เท่าหน้าเลยอ่ะ
อืม
อือหือไส้ทะลัก อืมดีอ่ะ
อร่อยจริงครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ อย่าลืมนะฮะ ขนมเปี๊ยะอัตตา ลาวาไข่เค็ม ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หรือ Facebook ขนมเปี๊ยะ ทับตานะครับ ทำนี้นะครับ โอเค เดี๋ยว คลิปหน้าเราจะทำอะไร จะกินอะไร คอยติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องมาด้วยนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าคลิปต่อไปเราทำอะไรกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ